ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ที่บ้านอีต่องมีสถานที่หนึ่ง ที่ทุกคนมากันแล้วต้องห้ามพลาด กับจุดชมวิวที่น่าตื่นตาตื่นใจ
แดดออกพอดี
เพื่อนๆจะได้สัมผัสอากาศที่บริสุทธิ์ ขึ้นมาบนนี้เราสามารถมองเห็นถึงฝั่งประเทศพม่าได้ด้วย วิวก็สวยมากๆเลยขอบอก เพื่อนๆพร้อมกันแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ตามพวกเรามาได้เลย
Rabbit Let's Go!
ตอนเช้านี่รถก็มีตลอดใช่ไหม
ครับมีตลอดครับ
หลังจากเมื่อตอนที่แล้วพวกเรามาถึงยังบ้านอีต่อง เราก็ได้หาขึ้นรถรับจ้างของชาวบ้าน
อ๋อเมืองสมศักดิ์ยังไม่ปิด
เพื่อจะขึ้นไปยังจุดชมวิวกัน
ป้าไม่อยู่
และไอ้น้ำน้ำตก
อ่าน้ำตกน้ำตกนี่ ขากลับก็แวะเล่นได้นะ
ทางทางขึ้นไม่ลำบากใช่ไหม
ทางขึ้นเนี่ยขอเก็บ
ค่าโดยสารไปกลับไม่แพงแค่คนละห้าสิบบาท จะอยู่กันนานเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่ว่าสมาชิกที่ไปด้วยกันจะกลับกันเมื่อไหร่ รถโดยสารเขาจะมีบริการให้สองช่วง
กลัวออกไปแล้วกลับมาไม่มีที่จอด
คือช่วงเช้าและช่วงเย็น
รถเยอะ
จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกก็ได้ แล้วแต่เราจะเลือกไปช่วงเวลาไหน หรือจะเหมารถไปเที่ยวยังสถานที่อื่นด้วยก็ได้นะ ใครที่มาเที่ยวที่นี่ก็ลองติดต่อชาวบ้าน หรือสอบถามกับที่พักกันดูได้เลย สถานที่ที่พวกเรากำลังจะไปกันในตอนนี้ก็คือ จุดชมวิวเนินช้างศึก ที่นี่เป็นจุดท่องเที่ยวยอดฮิต ที่ใครได้มาเยือนที่นี่แล้วต้องห้ามพลาด ถนนหนทางก็จะยากลำบากแบบนี้ล่ะครับ ถึงได้ต้องจ้างรถชาวบ้านขึ้นมา จะขับรถขึ้นมาเองก็ไม่ชินทาง กลัวจะตกลงหลุมลงบ่อเอาเข้า ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกลงมาปล่อยๆ ดันลืมหยิบชุดกันฝนกันมาด้วย ไม่รู้ไปถึงที่นั่นแล้วฝนจะตกหนักไหมนะ มาถึงตรงนี้เริ่มจะมองไม่เห็นทางข้างหน้า ดูสิครับ มองออกไปเห็นมีแต่หมอกเต็มไปหมด เห็นแล้วน่าตื่นเต้นจังครับ ไม่รู้ว่าพอไปถึงยอดเขาแล้ว วิวข้างบนจะเป็นอย่างไรนะ ตลอดทางที่ขึ้นมา สภาพถนนก็ขรุขระตลอด แต่ละคนก็นั่งกันหัวสั่นหัวคลอน ถ้าขับรถขึ้นมาเองคงจะไปไม่รอด เพราะฝนตกลงมา ตอนนี้ท้องฟ้าเลยเต็มไปด้วยเมฆ แสงจากดวงอาทิตย์ก็ไม่สามารถสาดส่องทะลุออกมาได้เลย ตลอดเวลาที่นั่งอยู่บนรถ ผมก็คอยนั่งลุ้นกับลุงคนขับไปด้วย เพราะเห็นทางข้างหน้าแล้วเหนื่อยใจแทน ถนนยังเป็นลูกรัง บางจุดก็เป็นหลุมเป็นบ่อ ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่จริงๆ คงจะขับขึ้นมายาก ตอนนี้ขึ้นมาสูงแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้ มองออกไปข้างนอกไม่เห็นอะไรเลย มีแต่ทะเลหมอกที่ปกคลุมอยู่เต็มไปหมด
ว่ามันหยิบมาด้วย นึกว่าฝนจะไม่ตก
สมชื่อเป็นเมืองแห่งสายฝนและทะเลหมอกจริงๆ ฝนก็เริ่มตกหนักขึ้นทุกที ไม่รู้ว่าจะได้ชมวิวกันแบบเปียกๆไหมวันนี้ ข้างนอกเมฆหมอกหนามาก แล้วแบบนี้พวกเราจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกกันไหมนะ เหมือนกำลังเข้ามาสู่เมืองแห่งสายหมอก ในหนังเรื่องไซเลนฮิลจริงๆเลยครับ ตอนนี้ก็น่าจะมาถึงจุดหมายกันแล้วนะ ตามไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไร
แถมนี่มองไปตรงนั้นมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
พอลงมาจากรถ ร่างกายแทบปรับตัวไม่ทัน เพราะตอนอยู่บนรถอากาศจะแค่อุ่นๆ แต่พอลงมาอากาศข้างนอกหนาวเย็นมาก ดีนะที่หยิบเสื้อกันหนาวมาให้น้องแทมใส่ด้วย
มองไม่เห็นอะไรแทม
นู่นนะไม่เห็นอะไรเลย
นี่มันตรงนี้กัน
ฝนก็ยังตกลงมาพรำๆตลอด ยิ่งพาให้อากาศเย็นเข้าไปใหญ่ มองหันไปรอบๆ ก็มีแต่สายหมอก ลงมาปกคลุมอยู่รอบตัวเต็มไปหมด จุดชมวิวอยู่ด้านบน ต้องเดินขึ้นเนินไปอีกนิดหน่อย เดินขึ้นมาแค่นี้ก็เล่นเอาผมหอบไปเหมือนกัน
นี่แค่มันดูนี่มองไม่เห็นอะไรเลย
ทะเลหมอกที่ลอยล่องอยู่เต็มไปหมด แม้แต่แสงแดดยังไม่อาจจะสาดส่องทะลุผ่านมาได้เลย ข้างบนนี้จะมีหลุมหลบภัยอยู่รอบๆบริเวณด้วย เหมือนกำลังอยู่ในสนามรบเลย บรรยากาศมีฝนตกลงมาพรำๆ พร้อมกับความหนาวเย็น ผสมไปกับอากาศที่บริสุทธิ์ เป็นอะไรที่สดชื่นสุดๆเลยครับ
ตรงนี้ เหมือนเป็นป้อมปืนนะ นู่นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วดำ
พระอาทิตย์เริ่มจะต่อสู้ชนะก้อนเมฆ ส่องแสงออกมาให้เราได้เห็นแล้ว
นะ เอาโว้
เหมือนกำลังเปิดประตูออกมาให้การต้อนรับกับการมาถึงของพวกเรา
ตะโกนโว้
มองลงไปด้านล่างมีแต่ทะเลหม้อกเต็มไปหมด
ร้องว่าวู
ภาพวิวทิวทัศน์ที่ยากจะได้ขึ้นมาเห็นแบบนี้
บรรยากาศดีมากเลย
เป็นอะไรที่คุ้มค่ากับการขับรถขึ้นมาจริงๆ
ตอนนี้เราก็มาอยู่บนเนินเขาช้างศึก ขึ้นมาดูวิวหมอก ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงนะครับ หมอกจัดมากเลย
หนาว
แถมที่เราจอดรถตรงนู้นน่ะ นู่นน่ะ
ใช่มันเห็นแล้วตัวเองเลยสีน้ำตาล
มองไปตรงนู้นเป็นพม่าแดม
จริงเหรอ
แต่มันมองไม่เห็น ก็เขตแดนพม่ามันอยู่ตรงนี้ไง นู่นน่ะ
ตรงนู้นน่ะ เปิดกูเปิด
นั่นน่ะ
Google Map ดูดิ
นู่นน่ะ
นู่นมา
พ่อบอกว่าพ่อมันเหมือนในหนังหนังเรื่องหนึ่ง
Silent Hill Silent Hill
ใช่
เนินช้างศึกเป็นภูเขาสูงที่อยู่เหนือจากระดับน้ำทะเลราว หนึ่งพันห้าสิบสาม เมตร ตั้งอยู่ในตำบลปิล๊อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี และเนื่องจากตั้งอยู่ระหว่างชายแดนไทยและพม่า ที่นี่ยังเป็นทั้งฐานที่มั่นของตำรวจตระเวนชายแดน
แดดออกพอดี
ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หรือฐานช้างศึกและยังมีวิวทิวทัศน์อันสวยงามของทะเลหมอก รวมถึงเป็นที่ชมพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า และตกดินในยามเย็นอีกด้วย ขึ้นมาบนนี้จะสามารถมองเห็นวิวแบบสุดอลังการของขุนเขาสลับซับซ้อนที่เขียวชอุ่ม และบ้านเมืองที่ตั้งอยู่บริเวณรอบๆ ที่ตั้งอยู่ริมชายแดนฝั่งประเทศไทยรวมถึงป่าเขาของทางฝั่งพม่าได้อีกด้วย ยิ่งถ้าวันไหนฟ้าเปิด เราอาจมองออกไปได้ไกล ถึงทะเลอันดามันที่อยู่ฝั่งพม่าได้เลย แต่ถ้าใครจะมาเที่ยวที่นี่ในช่วงฤดูหนาว ก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เห็นวิวบรรยากาศแบบนี้นะ เพราะถ้ามาที่นี่ในช่วงนั้น ทั่วทั้งบริเวณนี้ก็จะปกคลุมไปด้วยทะเลหมอกเต็มไปหมด แต่ก็ดีไปอีกอย่างนะครับ เพราะจะได้มองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยไปอีกแบบ ต่างจากที่มาในหน้าฝน ชักอยากให้ถึงช่วงหน้าหนาวไวๆ จะได้กลับมาชมวิวที่นี่อีกครั้งแล้วสิ การได้มาเที่ยวที่นี่เป็นอะไรที่ผมประทับใจมาก เพราะเหมือนได้มาล้างปอด ได้สูดบรรยากาศที่บริสุทธิ์ ได้ชมวิวทะเลหมอกที่ยากจะได้เห็น อากาศที่เย็นสบาย ร่างกายสามารถสัมผัสได้ถึงสายหมอก พร้อมกับชมพระอาทิตย์ขึ้นและตก ช่างเป็นอะไรที่มีความสุขสุดๆในชีวิตจริงๆอยากให้เพื่อนๆทิ้งความจำเจของชีวิตในเมือง แล้วลองหาโอกาสออกมาสัมผัสกับธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เพื่อจะได้เติมพลังให้กับชีวิต ให้กลับมาสดใสอีกครั้ง รับรองว่าเพื่อนๆจะต้องมีความสุขเหมือนที่พวกเราได้มาเจอกันจริงๆ
แต่ลืมกินนะ
ตอนนี้คนอื่นๆก็กลับขึ้นรถกันหมดแล้ว คงได้เวลาต้องกลับลงไปข้างล่าง ใครที่อยากจะมาชมพระอาทิตย์ตกสวยๆกว่านี้ ต้องขึ้นมากันตอนประมาณหกโมงเย็นนะถึงจะเห็น แล้วไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะ ตอนหน้ากลับถึงหมู่บ้าน ได้เวลาเดินสำรวจตลาดกันหน่อย ตอนนี้ท้องก็ชักจะเริ่มหิวกันแล้วต้องขอแวะหาของทานเล่นกันสักหน่อย ในตลาดคนคึกคักกันน่าดูเลย มาคอยติดตามกันต่อนะครับ กับการมาเที่ยวที่บ้านอีต่องของพวกเรา แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือน
นึกว่าคนนั่งอยู่
เวลาที่มีคลิปใหม่ๆจากพวกเรา
เนี่ยที่ชื่อดัง
ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เพื่อให้กำลังใจกับพวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ
บอกว่าอร่อย มีแกงแกง
มาเจอกันใหม่กับพวกเราในตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย